ครับก็เดี๋ยว วันนี้นะฮะจะลองมารีวิว กล่องเทพนะครับให้ดูกันนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็วิธีการทำงานมันเป็นอย่างไรนะครับนี่ก็รูปร่างหน้าตาของกล่องนะครับกล่องเทพตัวนี้ก็คือกล่องนะครับสมาร์ททีวีหรือกล่อง Android TV Box นะครับ ตอนนี้กำลังเป็นที่ต้องการและเป็นที่นิยมของตลาดอย่างยิ่งนะครับ ความละเอียดนะครับได้ถึง Full HD นะครับสามารถรับสัญญาณ Wi-Fi ได้ นะครับแล้วก็ตัวนี้ สามารถดาวน์โหลดผ่าน Play Store ได้นะครับ เป็นกล่อง Android TV Box ลองมาดูข้างในมันนะครับว่า มันมีอะไรบ้าง พอเปิดมาปุ๊บเราก็เจอเลยนะครับเจ้า กล่อง Smart TV หรือ Android TV Box นะครับ นี่ ลองหมุนให้ดูช้าๆนะครับ นี่ก็เป็นเสา สัญญาณ ในการรับ Wi-Fi นะครับตัวนี้ นะครับสามารถเชื่อมต่อผ่าน LAN ก็ได้นะครับด้านหลังมี เต้ารับสำหรับสาย LAN นะครับ แล้วก็สามารถ รับ Wi-Fi ได้นะครับความแรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับระดับคอสคอเลยฮะ แรงกว่ามือถือบางรุ่นแรงกว่าแท็บเล็ตหลายๆยี่ห้อด้วยนะครับ มีช่องเสียบ USB อยู่2ช่องด้วยกันครับตอนนี้สำหรับเราจะต่อคีย์บอร์ดก็ได้นะครับหรือจะต่อเป็นแบบ รีโมทเป็นแบบ Air Mouse ก็ได้นะครับหรือใช้ Air Mouse เพราะตอนนี้ทีวีรุ่นใหม่ๆนะครับก็จะใช้ทีวีที่เป็นสมาร์ททีวีจะใช้ในส่วนของ Air Mouse นะครับแล้วก็มีช่อง HDMI นะครับ นี่ครับ Smart Model Q7 นะครับ Smart Multimedia Player นะครับ ของ Android แล้วก็ดูในกล่องที่แถมมาให้มีอะไรบ้าง ครับรีโมท นะครับรีโมท ก็หน้าตาคล้ายๆกับรีโมททีวีทั่วๆไป นะครับ รีโมท media ทีวีเว็บแอปพลิเคชัน นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนเดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับว่าจะ ใช้งานอย่างไร แล้วก็ที่ตามมาก็คือตัวนี้ครับ เป็นหม้อแปลงนะครับก็คือเป็นสำหรับเสียบเข้ากับต่อเข้ากับไฟบ้านนะครับก็เหมือนอุปกรณ์ไฟฟ้าทั่วไปนะครับต้องเสียบเข้ากับไฟบ้าน นะครับ และตัวนี้ก็เป็น แจ็คนะครับสำหรับต่อเข้ากับตัว กล่อง Android ของเรานะครับ สิ่งที่แถมต่อมาก็คือ สายนะครับสาย HDMI นะครับสำหรับ ทีวีรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น LCD หรือ LED นะครับจะมีช่อง HDMI หรือว่าช่อง High Definition นะครับ เพราะว่า เครื่องไม่ว่าเครื่องเล่นรุ่นใหม่ๆนะครับตอนนี้หรือว่าจะเป็นกล่อง ดาว สัญญากล่อง ทีวีดิจิตอลก็ตามนะครับก็จะใช้เป็นระบบ HDMI เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นส่วนของสายแลน สายแลนนี่กรณี บางคน ต้องการต่อเชื่อม ต้องการ พ่วงเข้ากับตัวกล่องเราเตอร์โดยตรงนะครับก็คือจะเพราะบางทีสัญญาณ Wi-Fi มันอาจจะมีกระตุกอาจจะมีหลุด สัญญาณอาจจะลอสได้นะครับ ก็บางคนก็ชอบในส่วนของต่อสายแลนเลย ต่อไปก็เป็นนะครับคู่มือในการติดตั้งนะครับ แต่นี่จะเป็น ภาษา จีนนะครับ สำหรับคู่มือนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษก็มีนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าซื้อกับทางเรานะครับเดี๋ยวเราจะ ทำเป็นคู่มือภาษาไทย นะครับ ให้ด้วยนะครับเพื่อง่ายนะครับสำหรับบางคนที่ไม่เข้าใจภาษา วิธีกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับปลั๊กไฟเมื่อกี้ที่เราให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็ต่อเข้ากับ ไฟบ้านนะครับไฟบ้านทั่วๆไปเลยนะครับ220 โวลต์นะครับ แล้วก็เอาสายแจ็คนะครับมาเสียบเข้าทางด้านหลังของกล่อง Android Box นะครับ หลังจากที่ว่าเสียบเข้าปุ๊บ สัญญาณไฟก็จะติดทันทีเลย นะครับสัญญาณไฟจะติดทันทีเลย ครับ ตรงปุ่ม นี้นะฮะจะเป็นสีแดงนี่คือเท่ากับนี่คือกล่องพร้อมที่จะทำงานแล้วนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เอาสายนะครับ HDMI ที่เขาแถมมาให้นะครับเห็นไหมครับ ทีวีรุ่นใหม่ๆทั่วไปจะมีช่อง HDMI ให้นะครับนี่ตามที่ผมชี้ให้ดูนะครับตรงนี้ช่อง HDMI เราก็เอาสายที่แถมมานะครับ ต่อเข้าได้เลย เรียบร้อยนะครับ สาย HDMI ต่อเข้าเรียบร้อย ของผมนะครับทีวีที่ผมใช้นะครับเป็นทีวี ซัมซุงนะครับ Samsung LED 40 นิ้วนะครับ ตัวนี้ปกติไอ้เครื่องนี้ทีวีของผมเครื่องนี้มันสามารถเล่น สมาร์ททีวีได้อยู่แล้วนะครับเป็นสมาร์ททีวีได้อยู่แล้วตอนนี้เราต้องการที่จะ โชว์ให้ดูนะครับว่าวิธีการต่อและวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับ หลังจากนั้นก็เอาปลายสายอีกด้านนะครับ มาต่อเข้ากับด้านหลังกล่อง นี่ นะครับ ก็เป็นอันที่เรียบร้อย ส่วนสายแลนก็ไม่แล้วแต่นะครับว่าบางคนก็ต้องการ ต่อสายแลนเข้านะครับ เข้าต่อโดยตรงกับเราเตอร์เลยแต่นี่ ผมจะลองเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ วิธีการก็ ติดตั้งก็ง่ายๆครับเพียงเท่านี้ ทีนี้ลองมาดูครับเวลาเปิดทีวีหน้าตามันจะเป็นอย่างไรกัน
นะคะ หนูรักพ่อกับแม่มากนะคะ แล้วก็หนูอยากขอบคุณ ทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องไม่ว่าจะเป็น ทุกๆคน
นะครับ นี่พอเปิดนะครับทำงาน จากสถานะไฟสีแดงก็จะกลายเป็นสีเขียว สีน้ำเงินนะครับแล้วดูหน้าทีวี ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวลองปิดให้ดู ปิดแล้วเปิดใหม่นะครับหน้าทีวีก็จะขึ้นเป็นคำว่า Android นะครับ ตอนนี้กำลังทำงานอยู่ ก็รอสักครู่นะครับ นะครับตอนนี้ก็เข้าสู่ระบบ เรียบร้อยนะครับหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ลองดูวิธีการตั้งค่า นะครับ ครับมารีโมทเราก็ใช้รีโมทที่ให้มาให้เป็นประโยชน์นะครับ รีโมทตัวนี้รีโมท ไม่มีลูกศรนี่คือก็เป็นเหมือนเมาส์นะครับ ให้กดไปนะครับกดไปจน นะครับรูปรีโมทขึ้นทีนี้เราก็สามารถเลื่อนได้แล้วครับ ตามที่เราต้องการ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับ เลื่อน นะครับมาตั้งค่าก่อน ตั้งค่าเพื่อจะรับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ นะครับเลื่อนลูกศรมาตรงนะครับตัวนี้ นะครับ แล้วก็ให้เลื่อนลูกศรไปนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ด้านบนสุด นะครับแล้วให้เลือก เป็น Wi-Fi นะครับเปิดนะครับ พอเลือกเป็น Wi-Fi เปิดปุ๊บ นะครับฝั่งขวามือนะครับเครื่องก็จะสแกนหา Wi-Fi โดยอัตโนมัตินะครับ ทีนี้ Wi-Fi ที่บ้านเราใช้ Wi-Fi อะไรเราก็เลือกได้เลยนะครับของผมเนี่ยผมเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เชื่อมต่อและการเชื่อมต่อก็ง่ายๆครับเหมือนกับมือถือ คือพอเราเลือก Wi-Fi ได้ปั๊บนะครับก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็ให้ใส่ password นะครับ password ที่เป็น Wi-Fi ของบ้านเรานะครับ หลังจากเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บนะครับทีนี้ลองมาดูว่า หลักการทำงานเป็นยังไงนะครับ สะกดนี้ครับหลักการก็เหมือนพวกมือถือเหมือนแท็บเล็ตทั่วไป ครับโอ้แอปพลิเคชันเยอะแยะมากมายนะครับ วิธีการใช้นะครับก็ลูกศรนะครับ วิธีการใช้เมาส์ Air Mouse ก็คือลูกศรนะครับซ้ายขวาบนล่างต้องการเลือกอันไหนก็กดโอเคเข้าไปนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยผมต้องการเปิดอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะครับ อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ผมก็จะมาเนี่ยเลือก อินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์นะครับเนี่ยเป็นรูปโลกนะครับ กดเข้าไป นะครับทีนี้ก็จะขึ้นมาเป็นหน้า นะครับ เป็นหน้า Google เป็นอะไรครับก็เหมือนมือถือเหมือนคอมพิวเตอร์ทั่วไปที่เราใช้งานนะครับเราต้องการ เข้าเว็บไซต์อะไรเราก็สามารถกดเข้าไปพิมพ์ข้างบนได้เลยนะครับเลื่อนลูกศรขึ้นไปนะครับ เนี่ยครับแล้วเราก็ ต้องการพิมพ์คำว่าอะไรก็ หรือต้องการเข้าเว็บไซต์อะไรก็สามารถ นะครับใช้ลูกศรเนี่ยเลือกคลิกได้เลย นะครับ เห็นไหมครับง่ายๆครับไม่ยุ่งยาก ก็ ตัวนี้นะครับก็เป็น Play Store นะครับ Play Store ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆได้นะครับ เหมือนมือถือทั่วๆไปเลยนะครับเพียงแต่ทีนี้ ในการใช้ Play Store นะครับ หลักการง่ายๆ คือก็ต้อง มีอีเมล ต้องสมัครอีเมลก่อนนะครับ ถึงจะสามารถใช้งานได้ ก็วันนี้ขอ รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ